สเตเดียม
บอกทุกคนรวม stadium เลยเสาร์อาทิตย์ซิกซิกด้วย เฮียโคตรเหนื่อยสัตว์เอ้ย
ทำไรอ่ะ
ทำใจอ่ะ
เนี่ยใครโดนตรงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยมาสายไอเด็กมาสายไปไหนมาไอเฮีย ลูกมึงถามหาอยู่อ่ะไอสัตว์
อะไรครับ
ลูกมึงถามหาอยู่อ่ะ
ไม่ก็ไปดูที่ดินไง
ไอชาร์กพ่องมาแล้ว
แม่ง โอ้โหโดนอุ้มกันลุ่มๆเลยอ่ะไม่ได้แบบรวมเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นตาเลยอ่ะ
รูปเหรอด้วยเหรอ
หัวใจผมแตกสลายห้าโมง
ไอช้างมาตามหามึงทั้งวันเลยตีไปกอดหน่อยสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงจะกอดมึงเหี้ยเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่ไว้มึงช่วยเพื่อนไปมึงอุ้มเหี้ย
ตีป้า
โอ้ยเฮียเอ้ยเซิร์ก
ไอ้เซิร์ฟไม่เหยียบกูให้ตายเลยเด็กเหี้ย
ตีสวัสดีครับตีสวัสดีครับ
สวัสดีน้อง ไอ้เหี้ยดิเมื่อล้อมาถูที่หัวกูดิ
หามง
ไอช้างมึงอุ้มได้ปะมึงอุ้มได้ปะวันนี้มึงอุ้มได้ปะ
กี่ศพมึงเล่าดิกี่ศพ
เอ้ย
ศพเดียว ไอ้เหี้ย
เมื่อวานช่วยเพื่อนไป3 คนครับ
เย็ดเค
พี่ตูนพี่ตูนรู้มีพยาน
เมื่อวานไม่เกี่ยวนะวันนี้
เอาวันนี้
คาราวานแล้วดิคาราวานแล้วดิคาราวานแล้วดิ
เป็นไง
เฮ้ยมาถามวันนี้ไอ้เหี้ยวอเรามีวอป่ะวอรวม
มันบั๊ก
มันบั๊กพี่
อยู่พี่ตีตอนเนี้ย
เป็นไงบ้างครับลุง
กดพูด
สบายดีที่นู่นเป็นไงบ้างอ่ะ
พูดแล้วเสียง
ไอ้พวกนั้นไปอ่ะ
โอ้
โดนเคสที่
ต้องขุนกันครับลุง
ฮะ
ต้องขุนเขาก่อนเลย
มัน
โดนเคสหนึ่งครับมาด้วยดิเสียงดัง อะไรโทษดิ
เมื่อเขาไปถึงก็ต้องขุนเขาก่อนครับลุงยังทำอะไรไม่ได้ อ๋อเขาโตเขากวนตีนมากครับ
ว่า กูให้ต่ำๆน่าจะ4 ถึง 5 เดือนละ
โอ้เขากวนตีนมากเลยครับผมกลัวเขาเจอแก๊งอื่นโบกมากเลย
กูว่าน่าจะโดนอ่ะ
ใช่ผมว่าโดนแน่ครับลุง
เออ
แก๊งอื่นโบกเขาแน่
น่าจะไม่ถึงมึงหรอกไอ้เหี้ยมึงรอยาวๆเลยสัตว์
ใช่ครับ
มันเล่นบ้านดีจีไม่ได้มันไปเล่นบ้านอินเวด
มันฟาร์มยากไอ้เหี้ยที่นู่นอ่ะมัน
ใช่ครับลุงที่
กาชามันไม่ค่อยมี
ที่นู่นผมว่าที่นู่นเขาต้องใช้เวลาเยอะเลยครับ
เยอะ
ต้องขุนอะแล้วก็กวนตีนด้วยไม่อยากขุนเท่าไหร่เลยเฮียแต่เฮียขอไว้เดียว
อ๋ออันนั้นมันยังดีไงแต่ถ้าไปแก๊งอื่นมันไม่ได้ใจดีอย่างนี้ไงประเด็นอ่ะ
ใช่ครับ โอ้โดนโบกแน่ลุงแต่เป็นไงบ้างครับที่นี่
มึงก็ดูดิ
ยากันด้วยอุ้มไม่กินยากันน่ะ
อีกฝั่งหนึ่งร้อย
มันไปคราฟยาที่บ้านมา
เหี้ยบ๊อบดิ
โอ้โหคนเยอะเลย
ผมไม่เคยคราฟนะผมปล้นมาสองกระปุกไอ้สองหลอด
แม่เดี๋ยวเขาก็เหลี่ยมบอกว่าผมทำไว้ในตู้แล้วเขาก็เหลี่ยมอีก
ไอ้บ๊อบ
ได้ตู้เก็บไม่ได้
มันเก็บไม่ได้
ตู้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้หรอ
มึง
มึงมาคุยให้กูได้ยินเดตี
นะน้ำไม่นี่นะ
มึงแก๊งมึงไปค้ายากันในนั้นเหี้ยอะไรกูถาม
มึงอยู่มึงเป็นคนชน
เขาบอกว่าห้ามเล่นบ้านดิบ๊อบ ห้ามใช้ของที่อยู่ในบ้านไง
และจุกเอ๋อคามืออ่ะทางไปบ้านโคอีอ่ะ
ของมึงอยู่ในบ้านหมดเลย ไม่มีของส่วนตัว
ไม่แล้วไอ้จุก
ก็เลยต้องเข้าบ้านไปเอาของ
ตามไปเอามัน
เปรียบเสมือนเป็นที่พักผ่อน
บอกใช่กูตะโกนบอกตามไปเอามัน
ไอ้เคสไอ้จุกนั้นอ่ะผมช่วยมันมาตั้งนานแล้วถามมันดิคือมันอ่ะต้องรอดแล้วตามจริงอ่ะ ตามจริงอ่ะมันต้องรอดแล้วแต่ไอ้โมโหร่างกายจัสตินอ่ะปล่อยมันคือผมมาชนมันพังไปแล้วนะรอบนึงนะและไอ้โมโหร่างกายไอ้จัสตินเนี่ยอยู่นั้นแล้วรถผมมาพังผมก็เลยไปจอดไกลเพื่อซ่อม แต่ไอ้มโหฬารไก่จัสตินอ่ะไม่ยอมลง เฮ้ยไอ้มโหฬารไอ้ไทยกับจัสตินไม่ยอมลงแล้วมันก็ซ่อมรถต่อหน้าแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ขับไป จนไปเจอหน้า ผมก็เลยบอกว่าไอ้เหี้ยมึงปล่อยมันหลุดไปได้ไงมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย แล้วก็ไอ้จุกก็
โอเคเรียบร้อย
ของในบ้านเหมือนกันนะ
แล้วผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยแบบเสียอารมณ์ผมก็เลยปล่อยแม่งไปเลย
ผมยิ้มเลยผมยิ้มแบบน้ำลายไหลอะนะช็อตที่เซิร์ฟมาชนอะ
มึงก็ขนเอามาเตะโง่เอ้ย
ถ้าช็อตนั้นเป็นลุงนะบอกเลย
หูชาบอกเลยว่าหูชาแน่
สรุปคือครับยาที่บ้านไม่ได้ถูกปะ
กูเปลี่ยนไปแล้วเซิร์ฟตอนเนี้ยกูเปลี่ยนไปแล้ว
นี่ ไม่ลุงปล่อยวางเหรอ
ใช่
ไม่ลุง
เข้าเลยบอก
ภารกิจของกูเยอะมากอะตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องรู้หรอก
กูจะพยายามยอมรับไม่ได้แต่มึงห้าม
เปลี่ยนไปแล้วหมายถึงอะไรลุงเปลี่ยนไปแล้วคืออะไร
คำว่าเล่นบ้านนี่คือไม่แวะเลยนะ
ห้ามเอาเคสถือเข้าบ้านดีกว่าอย่างงี้ห้ามเอาเคสถือเข้าบ้านดีกว่า
ห้ามเอาเคสอ่ะยุ่งเข้าบ้าน
อาติครับอาติครับผมขอแทรกนะครับสาวเธอขอแทรกนะครับ
ผมก็เหนื่อยอะลุงวันเนี้ยผมช่วยไปแบบ6-7 คน
กูเหนื่อยมากกว่ามึงอีกไอ้เหี้ยกูเดือดกับตำรวจอยู่ไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
ตำรวจมันก็ตีน
ตอนแรกกูก็ช่วยเยอะ ตอนหลังช่วยไม่ไหวกูมอบละ กูไปให้มันอุ้มบ้างละไอ้เซิร์ฟ
ผมยอมเหมือนกันผมก็ยอมละ
เขาเข้าไปเอาบัตรนะครับ
มึงพยายามมึงไม่ใช่แบบพวกกันเองเว้ยมึงต้องบอกทางเขาด้วยว่าจะเล่นยังไงนัดยังไงตอนนี้เราแยกกัน
ที่มึงไปล่าสุดเลยครับ
กูไม่ได้สั่งเขาเลยมึงก็พยายามช่วยกันบอกอ่ะ
มึงดูเสาร์อาทิตย์ดิเข้มๆอ่ะที่ชอบกดบอไม่ได้ยินสักโตไอ้สัตว์
แล้วแบบไปค้าของด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เสียงวอมันดังตลอดนะ
โทรด่าไปเลยโทรด่าไปเลย
กูไม่ได้ยินคนพูดเลยกูไม่ได้ยินคนพูดเลย
แต่เราไม่ได้ยินเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์
แล้วนี่ครับโคอี
ไม่แต่
ตอนเช้า
แต่ลุงปงหรือเปล่าลุงปงหรือเปล่าไม่ลุงดูแบบ
ต้องรีกระลาดต้องรีกระลาดแล้วก็รีกระลาดเขาอ่ะ
อืม
ลุงดูนิ่งอย่างแบบว่า
นอนบ้านเลยอ่ะ
ที่จริงลุงต้องไปยืนอยู่ตรงนู้นนะแต่แบบ คอยพูดอ่ะ
มันเหนื่อยมันปวดหัว
พวกผมก็รออยู่
ไม่มีข้อจำกัดความในเรื่อง
ปล่อยวางได้ลุงปล่อยวางได้ดีแล้วดีแล้ว
หลังจากนี้มีระเบิดตีผมนะ
คือผมก็ปาไป10 นาที
ผมจะไม่เป็นตัวหลุด
กับชีวิตบ้างเหอะลุง
ก็ยังไม่ออกมา
เจอผมปั๊บแม่งขี่ล่าผมแบบสุดขอบโลกอ่ะ
ตัวนี้กูลากกูมอบหน้าที่นี้
เจอดับเบิลเฮดที่นู่นยัง
ไม่ลุงครับผมมาแบบโล่งๆเลยครับลุงผมรอตามครับไม่ครับลุงเอาเลย
ไอ้เหี้ย
อยู่ที่ใจ
ผมไปอยู่กับเขามาเนี่ยสองคนเนี่ยให้เขาขับช่วยอ่ะ
ไอ้ตีก็ได้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แล้วกัน
แกงข้างถนนน่ะ ที่ไม่สนวิธีการอ่ะสนได้
ลุงผมฝากเทคสองหน่อย
ถ้ามึงคิด
ไม่รู้ว่าเหลือ
ที่อะไรสัตว์มึงเอาไปดิ เทคสองมันต้องเป็นมึง
โอ้ย ผมจะไปล่าให้ไง
กูก็ล่าอยู่เหมือนกันกับมึงนี่แหละ
ถ้างั้นกูยัง
ลุงกูแก่แล้วมึงขับรถแทนลุงกูบ้างดิทำงานบ้างดิ
ผมช่วยเพื่อนผมลืมโดนกันทึมเลย
แค่พูดคุยกันแบบปกติอ่ะเข้าใจปะเหมือนแบบ
เข้าใจ
ทำนี้นะเออกูก็รับปากมึงแต่ลูกน้องกูไม่รับปาก
เดี๋ยวลองบอกมันอีกทีก็ได้
ไปกับกู
หลังรีเดี๋ยวลอง
พี่โทนี่
ได้น้อง
หลังประเทศลีเข้ามาป่ะ
ตามนี้แล้วกัน
ถ้าจะเข้ามาได้เข้ามา
มึงเจออะไร
เฮ้ยโทนี่บอกเฉินเอากูเข้าดูไว้ด้วยนะ
ไม่โอเค
กูไปอยู่ดูไว้ตอนแรกกูจะอยู่เออไอ้เหี้ยดำมันปล้นโทรศัพท์กูไปกูไม่อยู่ละ
นี่มีโทรศัพท์เหลือกันปะใครมีโทรศัพท์เหลือปะพี่
มีเลข
66 มันก็เลยต้องเข้า
ซิกซิกอะ
แล้วไปเลเวลทำเพี้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี ครับ
มันยึดเลเวล10 นาทีเลยครับ
นั่นแหละ
เป็น10 นาทีเลย
มันบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่คราฟยากัน taser แล้ว แต่คราฟอย่างอื่นก่อนเพราะว่าของเป็นแบบนี้วิธีการมัน
ให้มันไปบอกหัว
บอยเฉินนะกูไม่ฟาร์มเดี๋ยวกูเติมกาชาเดือนละ300,000
แล้วก็ไปคราฟเลเบล
เดี๋ยวลุง
ไม่ได้
แค่นี้ของลุงก็ตีมีดพร้อมนะครับลองแค่ลุงไปตี
ผมก็ลงเหมือนค้าใหม่
ถ้าลุงมีเวลาไปตีแค่นี้
ไอ้200,000ที่มันตีอาวุธได้กี่ชิ้นวะ
วิธีการแบบนี้คือตู้
200,000ครับลุง
ถ้าตีมูลค่าแบบคร่าวๆอ่ะลวกๆอ่ะ
เล่นในบ้านแวะเข้าได้เว้ย
ลวก
ใครว่า
แบบว่าง่ายๆเลยอ่ะแบบว่าเอาน้อยๆอ่ะน้อยๆอ่ะแบบว่าตีแบบใกล้ๆอ่ะไม่เยอะมาก
นี้
แบบขายออกเลยอ่ะ
ไม่มีใครว่าเว้ย
อะไรนะ
ขายออกเลยแบบว่าของกาชาแบบขายออกเลย
เอาของไปขายราคาถูกอ่ะ
ของขายราคาถูกอ่ะ
ได้เท่าไหร่ตีราคามาตี
อ๋อถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามูลค่า200,000ครับลุง
ซึ่งเรามีศักดิ์ศรีพอ
ได้อะไรบ้างอ่ะ200,000
ถ้า200,000ตีมูลค่าได้ประมาณ
ส่วนใครจะรักษาช่างมันไป
โอ้ย10-20 ล้าน
เราเป็นของเราแบบนี้
10-20 ล้าน
ขอให้มึงสู้แล้ว
และอาวุธเนี่ยชิ้นละกี่ล้าน
มึงท้อแล้วกัน
อาวุธแป๊บนึงนะครับทับมีด
ตอนหลังรีเว้ยเรามารวมเอาวอกัน
ผล
เกือบ10 ล้านแล้ว
แก๊งแต่ละแก๊งโดนไปกี่ใบ
ซิกซี่โดน
สามสัตว์
สามคนครับ
แม่งไงอาวุธชิ้นหนึ่งก็เป็นแสนเลยเด็
ซิกซิกอะ
ใช่ครับใช่
วันนี้นะวันนี้
ตกใจเลย
แล้วเสาร์อาทิตย์อะข้าวหอมโดนสองรอบ
พร้อมลุงแค่ลุงแค่รอเราไปตีมีดนะครับ
ไม่หายไม่หาย
ได้
เอาทันหรือเปล่า
เอาทันเขาบอกว่าเอาทันครับ
ถือว่าดี
คุณเตยอยู่ไหนครับเนี่ยผมเทคสองอ่ะ
สวัสดีครับ
หน้าคุกถ้าหน้าคุกไม่ฟังถ้าโดนหน้าคุกกลับมาโรงพยาบาลให้เพื่อนมารับ
เราไปรับไง
อ๋อ10,000ได้ประมาณ10,000ได้ประมาณ2 ล้าน10,000ได้ประมาณ2 ล้านใช่ไหมเติมอู้ก็ได้
อะไรเรียบร้อยนอกจากแก๊งไหนก็ช่างอย่าลืม ไม่มีแล้วนะไม่มีแบ่งซิกซิกเสาร์อาทิตย์แล้วก็ JK นะสาม
น้ำทับน้ำทับ
K6S นะมึงต้องลุยเว้ย
อาตีพร้อม
อย่ามองว่า
ตกใจ
แล้วนำทัพ
ได้ตีนำทัพดีละ
มึงต้องช่วยทุกคนเต็มใจช่วยห้ามเกี่ยงและห้ามเบี่ยงด้วย
มันได้ลูกคนใหม่แล้วได้ตีอ่ะชื่อไอ้ชักนม LK
แล้วเราจะคอกันยังไงให้
ชื่ออะไรนะครับลุง
ชักนม LK
ยากครับเพราะว่าแต่ละคน
มีผู้หญิงด้วย
มีวิธีการของเรา
ลูกมันลูกไอ้ตี
อย่าง JK
ใช่ครับ
เออมันเพิ่งเข้าแก๊งกูมาใหม่
แต่ดักแชทอะทำได้ครับดักแชททำได้
โอเคครับโอเคเข้าใจ
น่าจะเหมือนจะเคยเจอกันมั้งครับ
คนที่มี
เคยเจอเหรอ
กันได้
เหมือนจะเคย
พูดฟังอย่างเดียวพอ
ไม่มีเลยแบบ
อาติครับ เราไม่คิดมีที่รวมแบบที่รวมกลางเลย
ครับ
แบบทุกคน
รวมกลางมีแต่ต้องรอก่อน ต้องรอก่อนรอเลยครับคืนนี้ผ่านพ้นไปก่อน
อ๋อเพราะว่าฝั่งนู้นที่เขาเล่นคือ กองใหญ่อ่ะเขาจะมี
กองใหญ่
ใช่เขามีกองใหญ่แล้ว
ไอ้ชักอยู่ไหนมานี่ดิชักชัก
เวลาเขาโดนเขาจะลาก
เขารวม
นี่โทนี่โทนี่โทนี่
สวัสดีครับ
อันนี้แก๊งใหม่กูโทนี่
เอ้ยสวัสดีครับแต่งตัวเท่
แบบตั้งแต่
คุยก็ได้
หน้าคุกใหญ่ยันสุด
เอ้ยอันนี้ลูกเขยเก่าปะเนี่ย
ไม่เป็น
สวัสดีครับพ่อตาเก่า
คือเวลาเขาอุ้มใช่ไหมถ้าเกิดเราไล่เคสอุ้มไปถ้าเกิดเขารู้สึกไม่ไหวเขาแค่เขาอยู่ข้างบน
มาอยู่นานไหมเนี่ย
เราจะกลายเป็นหลุมเพิ่มไปเราต้องผมว่าเราต้อง
เอาเรามีเอางี้เวลาถ้าคิดง่ายๆ
อุ้มไปกี่คนละ
ทางสนามบิน
คนเดียวครับวันนี้
ได้รวมเป็นโกดังก็ได้นะ
แต่รวมๆแล้วก็น่าจะ
ทางเดียวนี่ไงสามโกดังสนามบินนี่
นะฮะอยู่กับลุงลุง
สนามบินไอ้เนี่ยนะ
ได้ข่าวเป็นลูกอาตี๋ครับ
ออกทางเดียว
โอ้ยไม่จริงนะ
โอ้
ไม่ใช่
เขาบอกไม่ใช่
เคไหม
มัน work
ตอนเย็นมันก็รวมนะ
รับไอตี
กำลังรับ
ได้
เฮ้ย
ตอนเย็นมันรวมนะตอนเย็น
ที่ผมเห็น
ตรงเนี้ย
อยู่ในโซนเมืองด้วย ถ้ามันจะเอามันก็อย่างน้อยก็อยู่ในเมืองอะตำรวจก็สามารถช่วยเหลือได้เราอาจจะโดนซะส่วนมากเราไม่ค่อยได้แบบไปอุ้มมันเยอะมากมายเท่าไหร่หรอกแต่เท่าที่เห็นจุดอ่อนนะตอนนี้นะโคอีถ้าเล็งได้รีบ
วิเคราะห์ใหญ่เลยวิเคราะห์ใหญ่
ดูดิดูดิลุง
ทรัพยากรมีไม่เยอะ
คุยร้อนมากเลยพี่
อยากแอคอะไอ้เหี้ยอยากแอคอะ
ถ้าพังได้นะ
โคตรแอคอะไอ้เหี้ย
ไปเยอะ
โคตรเท่อะ
มึงต้องกดให้ไวที่สุด
วันนี้เอซร้อนจีครับ
เอเซมันแหลมมาก
วันนี้ร้อน
แหลมยังไงวะ
เฮ้ยอย่าลืมตีระบับด้วยนะไอ้เหี้ยพวกเหี้ย
ร้อนอ่ะ
ร้อนมาก
เท่จริง
ร้อนคุยก็ร้อน
มึงเอาโคอีให้หมดได้ก่อนนะมึงบอกเลย
ร้อนไม่ร้อนหัวหน้าแก๊งโคอีท้าผมจบเลย
แก๊งฝั่งนู้นมีแก๊งอะไรบ้างครับ
ทำดีแล้วเว้ย
มี AZ
มึง
AZ มีประมาณ90คนเอ้ย89
ใจจริงเลยเพราะว่ามึงคือตัวทั้งช่วยเพื่อน
ดีจีน่าเกือบประมาณ70 60
ขาดพวกมึงไปไม่ได้
ออนตลอดเลยนะ
ห้ามแผ่วดังนั้นเข้ามาให้ตลอดแล้วก็โชว์
79 คน
มีเท่าไหร่
AZ อ่ะแล้วก็ DG ประมาณ60 70
พวกผมเดินแบบ
ก็ประมาณ
เป็นหอกข้างหน้าให้ได้ครับ
40
แต่ว่า
200
อยากได้แบบ
ลุงเล่นกับใคร200 คน
ก็เคยวอลครั้งหนึ่งอะตัวแม่งหายอะไอ้เหี้ย
โอ้มองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ใช่มองไม่เห็นกำลังแก้อยู่
เดี๋ยวช่วยให้ไม่ต้องห่วง
น่าจะเร็วๆ
จะมองเห็นนะสนุกแน่
ขับผ่านรู้ว่าไม่ใช่พวกเราหรือไม่ชัวร์ชนแม่งก่อนเลย ค่อยเช็คทีหลัง ถ้าเป็นเพื่อนเราก็ค่อยบอกชื่อแก๊งไป
ปกติหลังรีเราประชุมอีกรอบใช่ไหมครับ
หลังประชุมแค่แจกแค่ชุดบอลแล้วก็ต่างๆนานาแล้วก็บุกลุยแล้วครับ
โอเคครับ
เห็นจะมีเลเวล2ด้วยเดี๋ยว ทุกคนน่าจะต้องไปรีเกาะเหมือนกันปะ
หลายๆหัวช่วยกันคิดหลายๆหัวไอ้เมาโค้อะ
ไงเนี่ยหลังเลยอะ
ไอ้เมาโค้ก็ช่วยกันคิดดิ
เขาจะเพิ่มเลเวลให้นี่ใช่ไหม
ได้อ่ะประมาณนี้แล้วเจอกันหลังรีไว้ค่อยคุยกันต่อ
ครับ
ขอบคุณมาก
2.5
โทนี่ถ้าพี่เข้ามาก็หลังรีชีวิตใครชีวิตมันโอเคป่ะพี่
ได้น้อง
เราเป็นทีมช่วยเหลือต่อจากนี้ เราคือกำลังพลพี่
อ่านว่าไอ้บอยมันเอาของไปงัดแล้วตังค์ให้
ไอ้ถ้าหลัง
ดูจานขาเนี่ยโคตรบางเลยดูดิ
ได้เลย
บางจัด
ไอ้เหี้ยเรากับเสาร์อาทิตย์รวมกันยังไม่ได้เท่าดีจีเลย
บางจัดไอ้เหี้ยดูดิ
รออะไรอ่ะหลอนอะไรอ่ะ
เจ๊แฟง
เราคนโคตรน้อยอ่ะเราคน
สู้ทำทุกเรื่องเพื่อน
เยอะไปไหมวะ
ฮะ
สู้ทำทุกเรื่อง
ไม่เป็นไรชิวๆชิว
เออ
โอ้โห หน้าตาเหมือนลิงเลย
ๆไปนู่นนะฝากเลย ขอแบบ
ชลบุรีป่ะที่ชลบุรีหน้าตาแบบนี้เลยอ่ะ
เน้นๆ
เดี๋ยวกูจัดให้ไม่ต้องห่วง
ปั่นแก้มเยอะไปไหม
พี่โทนี่หวัดดีครับ
เหมือนลิงที่ชลบุรีเลยอ่ะ
เอาแบบที่กูเคยทำกับมึงนะโทนี่
เอาแบบระเบิดไฟอะรถเมล์
ไอ้ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องถึง
เบาแจ็คเบาเบา
ไม่ต้องอะไรกันเพื่อน
โทนี่กูขอแบบเฮียส่งอ่ะ
โอ้โหพี่ห่อเลยลุงผมบอกให้
แต่มันชอบหนีชอบหนีดิ
ถ้าทำตอนนี้ผมบอกให้ห่อเลยอ่ะผมบอกให้กรี๊ดเลยอ่ะแล้วเป็นแบบนั้นอ่ะ
มันขอกี่เดือนอะ
ไม่รู้เลยเพื่อนต้องขุนอีกยาวเลยอะว่า
น่าจะหลักเกินเดือน2 เดือนแน่นอนนะ
นอนรอเลยนะแบบนอนรอ
มี
นู่นผมว่าหนักอยู่
แล้วมีนี่บ้ากาชามีเยอะใหม่ป่ะตัวนี้
มีครับมีครับนะมี
แต่ที่นู่นก็หาเงินง่ายนะกูเข้าไปกูได้3 ล้านแล้วอ่ะ
นั่นเฉพาะลุงครับ
ไม่เงินกูหรือเปล่านะ
เดี๋ยวว่างแวะไปว่างแวะไปหา
ได้เพื่อนไปได้เสมอแล้วก็รับ
กูเพิ่งรู้ว่ามัน20,000 OC อ่ะเฮียกูเซ็งว่ะเฮียสุดท้ายต้องเติมให้พวกมึงอ่ะกูออกประเทศดีกว่า
ฮะคำพูดที่คุ้น
คุ้นนะ
ที
แม่งเจ็บหัวใจเลยว่ะไอ้เหี้ยคำเนี้ย
เป็น20,000เลยเหรอ2-3 ล้าน
เขาบอกมีคนบอกว่ามันประมาณ20,000
ไม่ใช้เลยอยู่ที่กูนี่แหละ
อันนั่นแหละมึงจะใช้ก็ใช้ได้
โอเคได้
กูเคยหัวกับมึงที่ไหนอ่ะ
ไม่เป็นปัญหาเพื่อน
เดี๋ยวพอดีไว้ตอนกลับมาใช่ป่ะกูทืบต่อ
ไอ้เอาเลยเพื่อนกูขุนเสร็จกูฆ่าแม่งทั้งหมดเลย
โหดจังไวะไอ้สัตว์ ยี่กูคุยกับใครไว้เหี้ย แต่ละตัวไอ้เหี้ย